สวัสดี FC แฟนช่องทุกคน มื้อนี้ถุงเงินพารวยกับชาพาไปตามแนวทางสามน้อยของบ่าวสารคามเนาะค่ะเนาะ วันที่ 26 ก็แนวทางสามน้อยก็หลุดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาแล้วเนาะค่ะ แนวทางสามน้อย 27 กันยา 67 แนวทางสามน้อยก็มีคือเก่าเนาะค่ะ ก่อนอื่นที่เข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางสามน้อยก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางดีๆ ที่ถุงเงินพารวยเอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางสามน้อย มีแปดคู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เน้นสามคู่คือเก่า สามโตกะจับคู่ให้สี่คู่เนาะค่ะเนาะ ใครที่ชอบแนวทางสามน้อย ก็ดูได้นะคะ หรือจะดูเป็นแนวทางก็ได้นะคะ หรือใครจะดูเป็นเพียงแค่แนวทางก็ได้นะคะ เพื่อจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง เพื่อจะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องนะคะ เพราะว่าบางทีเขาก็บ่เล่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแนวทางสามน้อยมันมีทุกวัน มีทุกวันนะคะ เราเล่นอ่ะ สมมติว่าลงทุนวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ลงทุน บางคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีทุกวันอยู่แล้ว เราก็มาดูไว้เป็นเพียงแค่แนวทางก็ได้นะคะ ถ้าใครที่เข้ามาเจอคลิปครั้งแรกก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ว่าฮานอยเข้าแบบไหน หลุดแบบไหนยังไงนะคะ เข้าไปดูเป็นเพียงแนวทางได้เด้อ ก่อนจะรับชมรับฟังตัวเลขเนาะค่ะ ก็ฝากผู้ใดอยากวางแนวทางเนาะค่ะเนาะ ใครอยากวางแนวทางในช่องถุงเงินพารวยนะคะ ใครอยากวางแนวทางในช่องถุงเงินพารวย ก็แอดไลน์มาได้ที่ WLK246 WLK246 เบอร์โทร 0946528893 0946528893 นี่คือเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ นี่คือเบอร์โทรของถุงเงินพารวยเด้อค่ะ ใครอยากวางแนวทางตัวเลขก็ฝากได้เนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทย ฮานอย ลาว ก็โทรมาได้นะคะ โทรมาได้ แนวทางลาวพัฒนาลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาลงให้แล้วนะคะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งได้หยังก็ไปเบิ่งคลิปถัดไปก่อนหน้านั้นเนาะค่ะเนาะ คลิปถัดไปก่อนหน้านั้น ฮานอยนะคะ วันนี้นะคะ 27 กันยา 67 แนวทาง 3 นอย วันนี้เด่นที่ 5 กับ 2 เด่นที่ 5 กับ 2 ผู้ใดมักรูดหารูดได้เลยนะคะ หรือใครชอบรูด 2 รูดได้เลย ตามที่เห็นเนาะเนาะช่วงนี้รู้สึกว่า 53 52 จะออกบ่อยนะคะ 53 52 รู้สึกว่าจะออกบ่อย ถ้าเราชอบเราก็จัดได้นะคะ ถ้าเราชอบนะเราก็จัดได้เลยนะคะ มาค่ะ ใครสะดวกจด จดได้เลยเด้อ ใครสะดวกจดจดได้เลยนะคะ แนวทาง3นอยวันนี้เด่นที่ 5 กับ 2 จับคู่ให้ที่ 23 24 29 52 53 59 93 94 8 คู่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดว่ามักโตที่เพื่อนจับให้กะเลือกเอาเนาะค่ะเนาะเลือกเอาก็ได้นะคะ หรือใครจะวิ่งลูดก็ได้เด้อค่ะเด้อ เน้นนะคะ เน้นที่ตัวไหน เน้นที่ 59 52 29 ตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะ ใครที่งบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นได้นะคะ ใครที่งบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นได้เลยนะ หรือใครที่พอมีทุนนะคะ ก็จัดทั้ง8คู่ที่อาจารย์จับให้นะคะ ว่ามันจะเข้าไหมนะคะ วันนี้เนาะรู้สึกว่าจะหลุดเข้า2หลุด1นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีลุ้นแน่ๆสำหรับคอฮานอยนะคะ อาจารย์คัดให้เน้นๆแล้ว 3 ตัว 359 352 329 394 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัว ใครที่ชอบฮานอยพิเศษก็ลงทุนพิเศษได้ ใครที่ชอบฮานอยปกติก็ไปลงทุนปกติได้นะคะ ใครที่ชอบ VIP ก็จัด VIP ได้ แต่แนวทาง3นอยค่ะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากจะเห็นออกจริงๆเลยคือออกพิเศษและ VIP แต่ถ้าใครเล่นนะคะ ใครจะลงทุนก็ลงทุนทั้ง3นอยก็ได้นะคะ ถ้าทุนเยอะเนาะลงทุนทั้ง3นอยก็ได้ หรือใครทุนน้อยก็จัดแค่ 59 52 29 ก็ได้นะคะ ก็จัดตัวนี้ก็ได้ไปทั้งหมด3นอย แล้วก็ส่วนมากนะคะ อย่างเน้น59อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็น5อาจจะเป็น95เน้น52อาจจะเป็น25เน้น29อาจจะเป็น92มาเนี่ยความหมายคือตัวเลขของอาจารย์นะคะจะชอบเข้าตัวกลับมากกว่า จะชอบเข้าตัวกลับมากกว่านะคะถ้าเป็นตัวกลับเนี่ยจะชอบเข้าส่วนมาก บางแต่ออกตัวเน้นบ่อยนะช่วงนี้รู้สึกว่าออกตัวเน้นบ่อยนะคะเพราะนั้นงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นได้เลยนะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเพราะคลิปนี้สำหรับคอฮานอยเท่านั้นนะคะสำหรับคอฮานอยใครที่ไม่ใช่คอฮานอยก็ดูได้นะคะใครที่ไม่ใช่คอฮานอยก็ดูได้ ดูไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาดูนะคะว่าวันนี้เข้าไหมนะคะดูไว้เป็นแนวทาง หรืออย่างไปคุยกับเพื่อนเพื่อนคุยเรื่องสามนอยเราก็จะได้คุยกับเพื่อนได้เนาะว่า ลองเล่นตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมนะคะลองลงทุนตัวนี้ไหมนะคะประมาณนี้เนาะเราก็จะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องนะคะ หรือเราลงทุนก็ได้นะคะงบน้อยทุนน้อยก็ลง ก็เอาตัวเน้นไปนะคะเอาตัวเน้นไปเนาะ เดี๋ยวตัวเลขจะขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะตัวเลขเดี๋ยวขึ้นให้แคปหน้าจอเนาะ ใครที่สนใจนะคะใครที่สนใจอยากเปิดดวงก็ทักมาได้นะคะใครที่สนใจอยากเปิดดวงนะในช่องถุงเงินพารวยนะคะในช่องถุงเงินพารวยใครอยากเปิดดวงนะคะทักมาได้ที่ ID WLK246 หรือเบอร์โทร 0946528893 แคปหน้าจอได้เลยนะคะตัวเลขขึ้นให้แคปหน้าจอนะใครสะดวกแคปได้เลยแคปดูไว้ก็ได้ค่ะแคปดูไว้ก็ได้ แคปดูไว้ก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้ หรือเราจะเอาไปบอกเพื่อนก็ได้นะคะเผื่อเพื่อนชอบลงทุนนะคะเผื่อเพื่อนชอบลงทุนนะ แต่นะคะแนวทางสามนอยนะคะ มีทุกวันอยู่แล้วนะคะมีทุกวันนะแต่ของเราเป็นแนวทางสามนอยนะคะคือมีแค่พิเศษแล้วก็ปกติและ VIP แค่สามนอยช่วงเย็นนะคะ ใครที่ชอบลงทุนได้นะใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้หรือจะดูเป็นแนวทางก็ได้นะคะหรือใครยังไม่เคยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ว่าเข้าจริงไหมอะไรไหมแต่วันที่27กันยาที่ผ่าน26กันยาที่ผ่านมา ตัวเลขไม่เข้านะคะตัวเลขไม่เข้าเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้มีลุ้นนะคะวันนี้มีลุ้นเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะใครที่ ดูบรรยากาศต้นโป๊ยเซียนเนาะค่ะเนาะต้นโป๊ยเซียนนะคะดอกสีแดงคือดอกซับลุ่งโลดนะคะดอกสีแดงคือดอกซับลุ่งโลด แต่ดอกสีเหลืองนี่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะแต่สีแดงเป็นซับลุ่งโลดนะคะ เยอะมากสวยมาก ให้เบิ่งบรรยากาศไปเนาะค่ะเนาะใครที่ ใครที่รับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะก็ขอบคุณอาจารย์บ่าวสารคามที่ให้แนวทางฮานอยมานะคะ ก็ขอให้เข้านะคะ หลังจบคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้แนวทางวันนี้เข้าทั้งนอยพิเศษนอยปกติและนอย VIP เลยนะคะ ก็อยากให้เข้าเนาะไม่อยากให้หลุดนะ แต่อยากให้เข้าแต่ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะก่อนจบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จและสมหวังขอบคุณขอบคุณที่เข้ามานะคะ โชคดีโชคดีสวัสดีค่ะ